ครับสวัสดีครับผมต้นเกษตรกำคำนะครับวันนี้ มีหลายๆคนสนใจเกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับผม ต้นทุเรียน นะครับ นี่คือสวนทุเรียนในชานเมืองหาดใหญ่นะครับอยู่เขตเมืองหาดใหญ่ฝั่งเขต8ตอนนี้กำลังออกผลผลิตนะครับนี่ชื่อว่าหมอนทอง หน่วยนี้ก็น่าจะขายพันธุ์แหละครับผม กลายเป็นหมอนทอง ที่มีเมล็ดในโตนะครับ อร่อย นะครับส่วนต้นแกะ เรามาเลยกันนะครับผมว่าทุเรียนเนี่ยมันวิธีการ ดูแลรักษามันค่อนข้างยากนิดนะครับสำหรับมือใหม่ ครับผม นี่คือห่อลูกเลี้ยงนะครับ ห่อบ้านนะครับ ห่อลูกเลี้ยง หรือว่าลูกพรวนที่เขาเรียกกันนะครับผม กินอร่อยนะครับ อร่อยมาก อันนี้เขาเรียกว่าเลื่อมๆสีเป็นเรียกเลื่อมๆ ป้าบ เลื่อมๆนะครับตอนเยอะมากนะครับตอนนี้ก็หลายสิบปีนะครับ ตอนเยอะมาก ทำบ้านต้นไม้ได้นะครับต่อไป ทุเรียนนะครับของสวนต้นแกะมักจะตกตอน หัวรุ่งๆนะครับหรือว่ากลางคืนนะครับช่วงนี้จะไม่ตกนะครับ ใครที่ว่ากาวสวนทุเรียน จะไม่ต้องการเรียนตกใส่หัวนะครับไอ้มามันเตียงๆนะครับผม ตอนสูงมากนะครับมีตอนปั่นหัวรถไฟที่ว่า เป็นไฮไลท์ของสวนนี้นะครับ ทุเรียน100 ปี หัวรถไฟนะครับใหญ่มากตอน ไม่อยากเลี้ยงอายุนะครับประมาณเกือบ100นะครับ ครับผมอันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชื่อว่าพันธุ์ไอล่วง ครับผม เรียนที่นี้ครับเราปล่อยให้ตกโดยธรรมชาติและก็สุกโดยธรรมชาติเพราะว่า ตอนมันเยอะมากเราไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ตอนเยอะอย่างไรนะครับ แค่ที่พวกทุเรียนนะครับ ที่ต้องการทำเป็นส่วนผสม ส่วนเก็บ ไม่แนะนำให้ปลูก ลองกองนะครับแก่ต้นทุเรียนเพราะว่ารากมันจะแย่งสารอาหาร แย่งถาดอาหารกันครับผม อันนี้ต้นแกะเชื้อทุเรียนเลยครับผม นี่คือทุเรียน ลูกนี้ น่าจะเกิดจากลมพัดนะครับแล้วตกมากิ่งหัก ตกมาโดยที่ว่าไม่ทันสุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมอนทองขายพันธุ์นะครับขายเป็นทุเรียนบาน ไอ้นี่ศัตรูร้ายของต้นเรียนนะครับ เป็นต้นปวก อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าปวกนะครับเดี๋ยวต้นเกตจะพาไปทำน้ำมักเจ้าปวก นี่ชะนีครับผม ตอนนี้นะครับ ชะนีร้องปัว ใครไม่มีผัวนะครับต้องการมีคู่ก็ให้กินชะนี โอ้โหเยอะชะนีเรา ต้นเกตเสียววัวนะครับแต่ไม่เคยมีประวัติว่าทุเรียนตกมาใส่วัวของบรรพบุรุษต้นเกต แล้วตกลงมา เกิดอุบัติเหตุยังไม่มีนะครับผม ไอ้นี่คือไฮไลท์ของที่นี่คือมีต้นเดียวในโลกต้นเกตการันตีได้มันคือ พันธุ์ วัวรถไฟนะครับ วัวรถไฟหลายคนคงแปลกใจว่าอะไรคือวัวรถไฟ ทุเรียนอะไรนี่วัวรถไฟและตอนนะครับพี่น้องโอ้โหเยอะมากลูกกลมสวยนะครับ ตอนนี้นะครับต้นเกต จะเอาสแลมมาครึ้งนะครับเอาสแลมมาครึ้งกลางเพื่อให้ลูกมันตกใส่สแลมไม่ตกถึงพื้นนะครับ ข้อดีของวัวรถไฟตอนนี้ แม้กระทั่งเป็นทุเรียนตก แต่รสชาติเหมือนทุเรียนตัดนะครับ มันไม่เละนะครับเนื้อไม่เละ แต่ว่าข้อเสียคือเปลือกมันบางมากแล้วมันก็จะทำให้ แตกนะครับเวลาล้นลงมา เสียดายนะครับมีต้นยาง ล้นไปทับมันนะครับต้นยางกิ่งหัก ล้นไปทับวัวรถไฟ นะครับนี่ครับต้นเดียวในโลกจริงๆนะครับเยอะมากเยอะอย่างแรง นี่คือร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับมีศิลปินตัวหน่อย นะครับพวกแต่ว่าด้วยความที่ตัวของมันพวกเขาไม่ได้มาทำอะไรมันได้นะฮะ ต่อไปส่วนเขตจะดูแลอย่างดีนะครับดูพรมันพร หลักของความเยอะนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับผมต้นเดียวในโลกจริงๆต้นแคทการันตีเลยครับเป็นต้นเดียวในโลก ชื่อว่า หัวรถไฟ นะครับ อร่อยอย่างแรงนะครับกินออกชะนีผสมหมอนทองนะครับ ลูกกลม ได้ปริมาณความเย้ยของลูกนะครับ ปีนี้นะครับออกผลหน่อยออกผลผลิตหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่าลูกมันจะเย้ย มีคุณภาพนะครับปีนี้เดี๋ยวต้นเกตจะไปเอาสแลนมาครึ่งกลางนะครับเพื่อให้มันตกใส่สแลน นี่นะครับเสียดายอย่างแรกนะครับต้นเกตต้องรีบขยายพันธุ์เลยเราเพราะว่าเป็นต้นเดียวในโลกจริงๆมีต้นยางครับตกไซ ต้นยางตกไซกิ่งหักนะครับผม นะ วอรไฟเดี๋ยวต้นเกตจะมาล้อมไปนั้นมาอย่างดี ใครต้องการซื้อพันธุ์สามารถซื้อได้ต่อไปนะครับต้นเกตจะทำการขยายพันธุ์วอรไฟต้นเดียวในโลก ให้ไป เผยแพร่อยู่ ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับผม นี่ครับ ชันนี่นะครับความอร่อยนะครับส่วนมากเราจะกินเป็นทุเรียนตกนะครับ ตก แล้วก็กินแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะเป็นไม่ได้ดูแลอะไรนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้เพียงแต่ว่าถึงเวลาเราก็ตัดหญ้าบางเราก็ทากบางไล่คน สวนฉีดยานะครับ ไม่ดีนะครับผมมันจะส่งผลในต้นทุเรียนของท่านไม่สวย นะครับทุเรียนประมาณตัวขนาดนี้แหละครับผมเรารดน้ำอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีปุ๋ย เราไม่ได้ประหยัดต้นทุนอะไรก็สามารถซื้อปุ๋ยอินทรีย์อะไรมาใส่ได้ครับกี่วงกี่วัว ครับผม อันนี้ก็โตช้านะครับปอกของต้นแกดปลูกประมาณ6 ปี 7 ปีแล้วครับผม ใช้ติดโตช้าเพราะมันมีรากมังคุดแล้วก็ ไอ้ตัวนี้เสริมรากนะครับ ช่วงที่เสริมรากฮิตไหม เป็นซองรากนะครับตัวนี้ ซองราก น่าจะมอนทองไม่ได้ดูแลอะไรครับผมเลยไม่สวยแต่ว่า เราก็ปล่อยให้เป็นตัวมันชาตินะครับผม ปอทุเรียนถ้าเราไปกินหมากเราไปเขียดนะครับ มันจะเกิดโรคซอกแซกซอกแซกนะครับเดี๋ยวใบด่างนะครับ เดี๋ยวจะเกิดราน้ำค้างมั้งเดี๋ยวใบไม้มั้งอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเราทำไมเรา โพกของที่กินแล้วจากที่ว่าเราสนุกกลายเป็นเราเกลียดเรามีความทุกข์นะครับ แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสวนทุเรียนนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับว่าท่านมีความรักมันแค่ไหนนะครับ ปอทุเรียนพวกนี้ เราโตมานะครับผมโตมาตั้งแต่เด็กนะครับก็จำได้ว่าหลากสายยางนะครับเป็นสิ่งที่ต้นแกดเบื่อมากที่สุดคือหลากสายยางหมดน้ำเรียน และต้นแกดก็ไม่เคยเห็นพ่อแม่ของต้นแกดปล่อยปละละเลยนะครับอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งรดน้ำนะครับ รดน้ำ ต้นทุเรียน นะครับทุเรียนกัดน้ำไม่ได้นะครับผม คือถ้าไม่อยู่เขตแหล่งน้ำไม่แนะนำให้ปลูกนะครับ ต้องบริหารจัดการระบบน้ำดีๆ ตอนนี้เรือไม่กี่ต้นแล้วครับผม เรียนโตๆเรียนที่หลายสิบปี นะครับเรือไม่กี่ต้นต้นเกตกำลัง หาที่ปลูกเสริมนะครับกำลังจะขุดล้อมมังคุดใหญ่มังคุดนะครับโดยการขุดล้อม ไม่ต้องการโคนให้มันเสียดายนะครับ ปอกขวาจะโตมาตอนขนาดนี้นะครับ มังคุดทันใดต้องการมังคุดขุดล้อมก็ติดต่อมาได้นะครับผม ทำการขุดล้อมเองได้เลยนะครับว่าราคากันไป แต่ต้นเกตไม่โคนนะครับจะไม่โคน ลองขุดล้อมดูครับถ้าหากว่าตายก็ตายครับผมถ้าหากว่าไม่ตายก็ สามารถย้ายไปปลูกที่สำหรับคนที่ต้องการนะครับ หลายสิบปีนะครับต้นแต่ละต้นเนี่ย จะเอามังคุดออกนะครับจะเอาลองกองออกเพราะว่า ไม่ใจเกี่ยวกับราคาเลยนะครับเกี่ยวกับว่ารากมัน ไปมีปัญหากับต้นทุเรียนนะครับผม ทำให้แย่งถาดอาหารกันแล้วก็การรดน้ำอะไรเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ต้นแกดปลูกเองนะครับด้วยความที่ทุเรียนเราไม่ดูแลนะครับปลูกให้ตัวธรรมชาติตอนนี้กลายเป็นทุเรียนถือว่าปัญหายากไปเลยครับ ต้นแกดซื้อมา3ต้นนะครับวันนั้น ซื้อมา3ต้นต้นนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นการยาวหรือพวงมานี่ เพราะต้นแกดไม่มีความชำนาญในการดูใบนะฮะ อันนี้ มันมีโรคของมัน แต่ต้นแกดไม่สนใจครับปล่อยมันตัวธรรมชาติ แต่หลังจากนี้ก็จะตากงาดูแลใส่ปุ๋ยใส่หนังคิวอะไรพวกนี้ครับซื้อมา3ต้นครับ ต้นนี้ โดนแมลงกินยอดนะครับ ยอดตายนะครับผม ยอดตายแต่ว่าด้วยความไม่ต้องการตายของต้นทุเรียนเนี่ยมันจะแตกยอดเป็น3ยอด นั่นเป็นสิ่งที่ว่าแปลกไปแล้วครับผมแปลกไปได้อีกนะครับ นั่นมี3ยอดนะครับผม มี3ยอดไม่รู้ดีหรือไม่ดี ท่านผู้รู้ก็ ช่วยแนะนำได้นะครับแต่ต้นเกตไม่ซีเรียสเรื่องการเป็นไปยังไงของต้นทุเรียนนะครับ ต้องการให้มัน มีต้นทุเรียนอยู่แล้วก็ ดูแลมันนานที่สุดมันจะออกขีกิ่งมันจะ มีมาแรงอะไร มาเป็นศัตรูมันมั่งต้นเกตก็ไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามันก็มีวิธีรักษาตัวของมันเอง พยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะครับในกรณีที่เราปลูกกินเองนะครับ ปลอดสารเคมีต้องใช้เยอะมากทุเรียนนะครับส่วนนี้ครับปลอดสารเคมี 100% กับไม่ใส่แม้กระทั่งปุ๋ยไม่เคยใส่นะครับ หลังจากนี้อาจจะต้องใส่บางเลยครับผมเพราะว่าต้นเจ็ดหันมาสนใจเรื่องเกษตรเต็มตัวแล้ว อย่างที่ต้นเกตบอกนะครับต้นนี้ก็ ต้นเกตเสือมา3ต้น นะครับเสือพร้อมกันนะครับแต่ความโตไม่เท่ากัน ปีนี้ออกดอกเลยครับต้นนี้ แต่ว่าไม่ติดสักลูกนะครับ ประมาณ4 ปีวะครับผม เมื่อต้นแรกเลยเดี๋ยวเสือปล่อยหมดต้นนี้ครับผม งานเกษตรและอีกต้นหนึ่งครับผม อีกต้นหนึ่ง ต้นแกะสงสัยก็ต้องตัดละ ตัดหามันแตกหลายต้น นะครับเนี่ย ไม่สวยนะครับไม่สวยเพราะว่า เราไม่ดูแลนะครับต่อไปจะดูแลนะครับจะปลูกทุเรียนแบบ เลือกกินเลือกใช้นะครับ แล้วเอาไปขายได้ด้วยนะครับผม ส่วนมากก็แม่ของทุเรียนแม่ของต้นเกตดูแลอยู่กับช่วงนี้ ต้นเกตค่อยไปยุ่งกันห้าเบียร์ ก็เลย ไม่มีโอกาสได้ดูแล ปีนี้จะดูแลเองเต็มตัวเลยครับผม นี่ ดูความเก๋ของต้นทุเรียนนะครับ นี่คือกิ่งแขนงที่เราไม่ได้ตัดออก กลับกลายเป็นอยู่คล้ายๆกับว่าต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งมาโผล่อยู่บนกิ่ง ครับผม นี่คือธรรมชาติของต้นทุเรียนนะครับเลี้ยงดูด้วยวิธีธรรมชาติ นะครับ ไม่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้น นะครับถามว่าถึงแม้จะเป็น ทุเรียนตอกแต่ตอกโดยธรรมชาติโดยไม่มีสารเคมีนะครับมันจะอร่อยมากสุกตามธรรมชาติ ยิ่งลูกไหนที่ว่ามันโดนดอกเจาะนะครับกระรอกจะกินของที่ว่าอร่อย ลูกนั้นจะอร่อยมากต้นเกตชอบมาก ครับผม ถามว่าให้เลือกระหว่างทุเรียนตัดกับทุเรียนตอกต้นเกตเลือกกินอะไร เลือกกินทุเรียนตอกนะครับเพราะมันสุกโดยธรรมชาติ สุกโดยฝีมือของพระเจ้านะครับ ครับผม เอาเป็นว่าจบเกมนี้ก่อนนะครับคลิปยาวต้นเกตจะทำคลิปเรื่อยๆนี่แค่เป็นการ เรียกน้ำย่อยนะครับ ต้นเกตไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องทุเรียนนะครับผมไม่ได้นักวิชาการเรื่อง ไม่ใช่นักวิชาการเรื่องทุเรียนนะครับเพียงแต่ว่ามีสวนทุเรียนและเติบโตมาสวนทุเรียน แค่บอกให้รู้ว่า ถึงแม้เราไม่ใช้สารเคมี ก็สามารถดูแลสวนทุเรียนให้ใหญ่โตขนาดนี้ได้นะครับผม ใหญ่โตมากนะครับนู่นต้นมุดนะครับผม ต้นมะมุดนะครับต่อไปจะมี เมล็ดทุเรียน ปอนะครับเป็นต้นกล้าเล็กๆสามารถกลายเป็นเสียบยอดได้นะครับตอนที่ต้องการเสียบยอด เอาเป็นว่าต้นเกตเอาเกณฑ์นี้ก่อนนะครับวันนี้ ต้นเกตไปชงกาแฟขายกาแฟก่อนสวัสดีครับ